นี่เหรอคะที่การกระทำของทหารไทยบอกว่ารักสงบแต่ทำไมคุณมารายลวดแล้วก็ยึดเอาบ้านของชาวบ้านตาดำๆตัวน้อยๆพิการด้วยค่ะ เอามาเป็นดินแดนของไทย แล้วคุณบอกพล่อยๆบอกว่าบอกชาวโลกบอกทุกคนบอกประชาชนไทยบอกว่าคุณรักสงบแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้รักสงบค่ะ คุณอยากจะเปิดสงครามอย่างเดียวเลย เสียมราบ อุดรเมียนใจ เพราะว่าเคยเป็นดินแดนของไทย ก่อนเป็นของไทยมันเป็นของเขมรมาก่อน คุณรู้ไหม ประวัติศาสตร์ของเรา ดินแดนอันยิ่งใหญ่ของเขมรที่คุณเรียกว่าเขมรเขมรยิ่งใหญ่มากถ้าให้เรายึดหลักประวัติศาสตร์นะคะ เลยกรุงเทพบางกอกแบงคอก บ้านฉันเรียกว่า บางกอก
Oh my God.